สวัสดีค่ะ อยู่กับมินเนี่ยนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ชื่อสตีฟนะคะ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะได้ชื่อว่า เอรี่ค่ะ เอรี่ นะคะ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ อย่าลืม อันที่จริงคือสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแบบ เราเพิ่งเคยลงคลิปในช่องเป็นครั้งแรก แล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเสียงไม่ดีหรือเสียงเบาเกินไปหรือทำพลาดเกินไปนะคะ เรากำลังโอเคค่ะตอนเราก็จะมาเริ่มการถ่ายทำเรื่อง ความประพฤติดี ค่ะ ในเรื่องนี้มีตัวละครแค่ตัวเดียวนะคะ ก็อาจจะมีตัวใหญ่มาเสริมนะคะ เพราะเรามีตัวเล็กแค่ตัวเดียวนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะมาเสริมนั้นก็คือ ตุ๊กตาหล่น คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณหมีไรหน้า คุณหมีไรหน้าก็จะเป็นผีนะคะ อันที่จริงเรื่องคือ ความกลัว คนนี้นะคะ ก็จะเป็นนางเอกของเรื่อง จะเป็นคุณผีไรหน้า งั้นจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ในคืนหนึ่ง ที่เอมิลี่กำลังหลับอยู่ พี่ เฮ้ยปวดฉี่จังเลย ไปห้องน้ำก่อนดีกว่า ฉันลืมเปิดไฟห้องน้ำฉันเปิดไฟห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย เปิดเสร็จแล้วนะ ฉันปวดท้องจังเลย เมื่อคืนฉันกินอะไรไปนั่นเนี่ย ท้องกลางดึกเลย เอ้ย ไม่ไหว รู้สึกดีจัง ไปละ ขึ้นไปนอนโอ้ยปวดอีกแล้ว ไม่ไหวเลยฉันนี่ท้องเสียเหรอเนี่ย เอ้ย มากันที่ คุณหมีไรหน้า ที่นี่ที่ไหนเนี่ยฉันอยากรู้จัง ว่าทำไมฉันมาถึงอยู่ที่นี่ ฉันหนาวจังเลย คืนนี้ช่างลมแรงเหลือเกินอ่ะนั่นใครน่ะแอบก่อนแอบก่อน เอ้ยไม่ไหวจริงๆเลยฉันนี่ปวดท้องกลางคืนเกือบทุกวันเลย เขาเป็นใครกันนะลองไปถามดูดีกว่า ตุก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  นี่คุณอ้ายผีหลอก นี่มันมีละ ผีหมีไรหน้าในตำนานนี่อย่ามายุ่งกับฉันไปไปไป เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ผมก็แค่มาถามทางกับคุณเองครับทั้งๆตอนนี้ก็จะ7 โมงเช้าแล้วนะครับ อะอะไรนะจะ7 โมงเช้าแล้วเหรอขอดูนาฬิกาแป๊บนึงนะ เวลา 7 โมงจริงๆซะด้วย ไม่ใช่ถึงไม่รู้นะ ฉันจะลงไปข้างล่างก็ได้ แต่เธอห้ามหลอกฉันนะฉันกลัว ห้ามหลอกฉันนะคุณหมีคุณผีหมีไรหน้า ได้เลยจ้ะฉันจะไม่หลอกเธอฉันเป็นผู้หญิงนะจะบอกไว้ให้แต่ฉันขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนละกันนะ ได้เลย อ่ะ กิ๊ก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 อาบน้ำอาบน้ำ5 นาทีผ่านไป ฉันลงมาแล้วล่ะค่ะคุณหมีคะคุณจะเข้ามานั่งก่อนดีไหมคะผมตัวใหญ่เอ้ยฉันตัวใหญ่นะคะฉันชอบลืมตัวว่าฉันเป็นผู้หญิง งั้นหรอคะ ผมจะเดินไปหาคุณนะครับ เอ้ยนะคะ คุณต้องการอะไรหรอคะ ผมหลงทางนะคะฉันหลงทางนะจ๊ะ ฉันไม่ค่อยรู้ที่ทางใหม่หรอกเพราะว่าฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะ แล้วคุณต้องการอะไรหรอคะ ฉันน่ะเหรอฉันก็ต้องการบอกคนบอกทางแล้วก็ผ้าห่มพื้นใหญ่ๆเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวน่ะ ที่แท้คุณก็มาถามทางของฉันน่ะสิคะ ใช่ไหมคะ แน่นอนสิจ๊ะเพราะว่าฉันต้องถามทางเธออยู่แล้ว เพราะว่าแถวนี้มีบ้านเธอคนเดียวนี่ก็นั่นก็ใช่ละค่ะเพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนอาศัยอยู่หรอกเพราะมันไกลจากตัวเมืองมีแค่บ้านของดิฉันนี่แหละค่ะ งั้นเหรอทำไมคุณไม่เข้าไปอยู่ในตัวเมืองล่ะครับ ก็ในตัวเมืองมันวุ่นวายนี่อยู่ที่นี่บรรยากาศดีกว่าเยอะเลย คุณช่วยพาแนะนำบ้านของผมหน่อยของคุณได้หน่อยได้ไหมครับนะคะ ได้เลยสิจ๊ะเธอที่เป็นผู้หญิงครึ่งผู้ชายไง ใช่ครับผมเป็นครึ่งผู้หญิงครึ่งผู้ชายค่ะ เฮ้ เพื่อนๆอย่าสงสัยนะคะว่าคุณผีหมีไร้หน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะว่าเขาเป็นครึ่งผู้หญิงครึ่งผู้ชายนะคะ แต่ก่อนอื่นฉันขอ ผ้าห่มก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันหยิบมาให้นะคะแป๊บนึงนะ ตะกร้ามันจะต้องอยู่บนห้องหรือข้างล่างนะอยู่ข้างล่างจริงๆด้วย ผืนไหนดีนะฉันขอหาก่อนนะคะ อ้าว คุณหมีฉันได้แล้ว ฉันขอนั่งก่อนนะ คุณลองสวมดูนะคะ มันก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอที่ฉัน ไปแต่งตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าอ๋อหมดหนาวพอดีเลย งั้นหรอคะ ฉันก็ต้องเลิกใส่ผ้าคลุมเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ช่วยผมหนาวได้แค่นิด ไม่เป็นไรหรอกครับ ช่วยผมได้มากเลยค่ะ โอเคค่ะ ฉันจะแนะนำบ้านของดิฉันนะคะ อ่ะ ผมลืมถามชื่อคุณนะคะ ฉันเหรอคะ ฉันชื่อว่า เอมิลี่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ฉันน่ะเหรอ ผมน่ะเหรอ ถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันชื่อมินิค่ะ ถ้าผมเป็นผู้ชายผมชื่อบิ๊กบอมครับ คุณไปสักคนก่อนได้ไหมคะ ผมไม่อยากรู้ว่าคุณสักเท่าไหร่หรอกครับ ผมค่อยดูที่หลัง ให้มินิเขาดูก่อนแล้วกันนะครับ งั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ มากันที่ชั้นแรกเลย ก็จะเป็นชั้นที่เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเอาไว้ให้แขกมานั่งรอนะคะ เผื่อว่าเราอาจจะทำธุระอยู่ข้างบนนะคะงั้นก็ไปดูกันก็จะ มีเป็นเก้าอี้นะคะ เป็นไงสวยไหมคะ ก็จะขึ้นไปนั่งได้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องของที่เอาให้แขกนั่งรอได้ อันนี้เป็นไม้กวาดนะคะ โอ้โอ้ ก็จะเป็นของเล่นนะคะ หรือที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นั่นก็คือสกุชชี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บของฉันเองค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ ก็จะมี iPad ของฉันนะคะ แล้วก็รูปถ่ายค่ะ ฉันยังไม่ได้ไปแปะเลย พวงกุญแจยักษ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2กันเลยนะคะ ไปเริ่มกันที่ห้องน้ำนะคะขอเปิดไฟแป๊บนึง ฟึบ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  ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำนะคะ ก็ลงไปเลยชุ่มสบายใจ ก็จะเป็นโถส้วมนะคะ ก็ไปดูห้องต่อไปกันเลย ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของเรานะคะ เอมิลี่ก็เห็นไหมคะว่าจะมีเก้าอี้นะคะ แบบนึงนะ ก็จะมีเก้าอี้หนึ่งตัวที่เอมิลี่นั่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนที่เก็บเป็นที่นั่งแล้วก็เก็บของได้นะคะ จะมีพวกหนังสือของเอมิลี่อยู่นะคะ ต่อไปเป็นห้องนอนของเอมิลี่นะคะห้องนอนของเอมิลี่ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เพราะว่าเอมิลี่ไม่ค่อยเก็บของเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของเอมิลี่ อ้าวผ้าห่มอยู่ในตะกร้านะคะ เพราะว่ากำลังจะเอาไปซัก นี่ก็จะเป็นกระจกนะ เดี๋ยวขอหันมุมกล้องแป๊บนึง นี่ก็จะเป็นกระจกนะคะ โอเคค่ะ พอดีเลยเอมิลี่กำลังจะไปซัก <gasps> นะคะ ก็จะเป็น ที่เครื่องซักผ้านะคะ นี่ตะกร้าซักผ้าของเอมิลี่ผ้าเยอะมากเลย เดี๋ยวเอมิลี่หยิบขึ้นไปทีละตัว ผ้าปูโต๊ะ อาจเอมิลี่ขอใส่ก่อนนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วค่ะ กึบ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  อ้ายเด้งออกก็ปิดฝาเดี๋ยวขอจัดก่อน นะคะฮึบ ปิดฝา ปิดไม่ได้ <laughs> จ้า แบบมีเสียงแจ้งนิดนึงนะคะ ห้องของเอมิลี่นะคะวันหลังเราก็จะมาถ่ายการตกแต่งใหม่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูภายนอกกันนะคะ บ้านหลังนี้ถามว่าใครทำให้นะคะทำเองหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือเราเป็นคนทำเองหมดเลยนะคะ ไว้พบกับเอมี่ใหม่เอมิลี่ใหม่นะคะ กับตอนต่อไป งั้นวันนี้เอมิลี่กับคุณหมีไลน่าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย